เอาละครับคำถามที่3นี้ก็ ไม่รู้ว่าจะมันฮาๆนะแต่มันมีความน่าสงสารเขาอยู่นะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ ผมคบกับแฟนมาได้ปีกว่าๆแล้วครับเราย้ายมาอยู่ด้วยกันนะครับเกือบปีแล้ว
อืม
อยู่กันในคอนโดของผมนะครับตอนนี้เนี่ยเราอายุ30 ปีเท่ากันปัญหาเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นก็คือผมไม่สามารถทำใจให้นิ่งได้อีกแล้ว ในเวลาที่เห็นเธอเก็บข้าวของไม่เป็นระเบียบ
อืม
แต่ก่อนเนี่ยผมจะบอกตักเตือนเธอนะครับแล้วผมก็เป็นฝ่ายเก็บให้เธอ
อืม
หรือเธอก็เก็บเองบ้าง มันหนักจนผมบอกให้เธอเนี่ยย้ายออกจากคอนโดเลยนะครับ
อืม
ถ้าเธอบอกว่าอะไรนะบอกว่าโอ้ยแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกแก้ไขให้ได้ไม่มีปัญหาแต่อีกไม่นานเธอก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับเธอไม่เก็บของให้เป็นที่เป็นทางจริงๆครับเช่นเสื้อผ้ารองเท้าอยากวางไว้ไหนก็วางอยากทิ้งตรงไหนก็ทิ้งจานก็แช่ไม่ล้างทำความสะอาดห้องก็ไม่มีเลยครับทุกอย่างเป็นหน้าที่ของผมหมดเลยผมเคยบอกเธอครับว่าผมไม่ชินกับอะไรแบบนี้ให้แก้ไข แต่มันไม่ดีขึ้นเลยครับนอกบ้านเธอสวยแต่งตัวดูดีแต่ในบ้านเนี่ยไม่ใช่เลยครับจะบอกเลิกเพื่อนก็บอกผมใจร้ายเกินไปเรื่องแค่นี้เองตอนนี้ผมเริ่มเบื่อเลยครับจะทำยังไงดีครับบอกเลิกให้เธอย้ายออกไปผมจะผิดมากไหมครับคุณหมอครับ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือมนุษย์เราบนโลกใบนี้เติบโตมาต่างกันไงพี่ภูมิอุปนิสัยบางอย่างย่อมมีความแตกต่างกันทีนี้พอคนสองคนมาอยู่ด้วยกันมันก็เป็นในเรื่องของการที่ได้เห็น
ครับ ครับ
มุมของอีกคนนึงแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นแหละเพราะว่าปกติถ้าไปเดทกันสวยๆข้างนอกกินข้าวเราก็คงไม่รู้หรอกว่ามันซกมกไม่ซกมก
ครับ ใช่
มันจะวางของอะไรได้มากมายบนโต๊ะใช่ไหมคือถ้าเกิดว่าฟังหมอเล่าแล้วก็รู้สึกว่าก็มองหาข้อดีเขาไม่เจอจริงๆมันทุกอย่างที่พูดขึ้นมาปุ๊บนึกถึงออกแต่จานที่ไม่ได้ล้างห้องที่มันเหม็นอย่างเดียวข้อดีอย่างอื่น1
ใช่ใช่ใช่ ครับ อืม
2 3 4 5ที่เคยชอบเขาตอนก่อนจะขอให้มาอยู่ด้วยกันน่ะมันนึกไม่ออกอีกแล้วอะ
ครับ
อันนั้นก็แสดงว่ามันก็เป็นสัญญาณบอกแล้วแหละว่าในเรื่องนี้ที่เราไม่ชอบมันมีความสำคัญเป็นข้อเสียที่เรายอมรับไม่ได้จริงๆหมอว่าก็ไม่ผิดเพราะว่าคนเราก็ต้องใช่ก็ต้องรักตัวเองเราก็ต้องมองหาอะไรที่เรารู้สึกว่าถ้าเราจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตแล้วเราไม่หงุดหงิดอะเราโอเคแต่ถ้าสมมติคิดดูแล้วชั่งน้ำหนักกันจริงๆข้อดีเขามีมากกว่างั้นเดี๋ยวเรามาหาทางออกอีกสักรอบสิว่าจะทำยังไงถึงจะอยู่กับคนนี้ไปได้ก็ไปที่
อืม อืม ที่จะบอกเลิก ครับ อืม ครับ
step ที่2 step ที่2คืออันดับแรกคนที่เขาชอบวางของรกๆเนี่ยเคยมีนักจิตวิทยาเขาก็ไปทำงานวิจัยที่ภูมิเขาพบว่าคนพวกนี้เขาจะมองไม่เห็นเหมือนเราที่เจ้าระเบียบ
ครับ อืม
สมมติถ้าเราเป็นคนเจ้าระเบียบแล้วแฟนเราเป็นคนรกเรามองว่าอันนี้มันรกเช่นสมมติเข้าบ้านปุ๊บกระเป๋าวางไว้ตรงนี้อยากจะถอดถุงเท้าวางไว้ตรงนี้เขาไม่ได้รู้สึกว่ามันรกในสายตาหรือสมองเขาแต่คนที่เจ้าระเบียบเห็นปุ๊บก็จะรู้สึกทำไมมันไม่เอาไปเข้าตะกร้าผ้าทำไมมันจะต้องวางไว้ตรงนี้มันไม่เป็นที่เป็นทางสมองมันมองอะไรไม่เหมือนกันละนี่คือหนึ่ง
อืม อ่า อ่า ลกอืม ครับ ครับ
นี่ถามว่าพออยู่ด้วยกันจะทำยังไงได้บ้างอันดับแรกอาจจะต้องแบ่งเป็นตารางเพราะการอยู่ด้วยกันน่ะมันเขาเรียกว่าต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันซึ่งรวมถึงการทำความสะอาดด้วยแยกกันเป็นตารางไปว่าวันไหนใครล้างจานหรือว่าต้อง
ครับ ครับ แบ่งหน้าที่กันไป
ซักผ้าหรือแบ่งหน้าที่กันไปแล้วก็ลองคุยกันให้แบ่งหน้าที่ให้มันมีความเท่าเทียมกันน่ะ เพราะว่าเราอยู่ห้องด้วยกันเนาะมันจะไปให้คนนึงทำความสะอาดอย่างเดียวก็ไม่ได้หรือไม่งั้นใจป้ำกว่านั้นไม่อยากโหลดปัญหาก็เก็บตังค์จ้างแม่บ้านไปเลยจ้ะ
ครับ อืม
จะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวเพราะทำงานก็เหนื่อยแล้วต้องมาทำความสะอาดอีกถ้าเกิดว่ามีรายได้พอลองคุยกันลงขันกันแล้วก็บอกงั้นก็จ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดแทนแล้วกัน
ครับ อืม อ่า คนละครึ่งไหม
คนละครึ่งไหมก็ตัดปัญหาไปก็ดูซิว่ามันจะพอเป็นทางออกได้ไหมก็ลองดูว่าถามตัวเองว่าข้อดีมันคุ้มไหมที่จะให้ลองอีกสักหนนึงแต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่คุ้มแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกคนเราต้องรักตัวเองไม่ผิดที่จะบอกใช่ค่ะถ้าเรารู้สึกว่าเราพยายามเต็มที่แล้วแล้วอันนี้มันคือแบบจุดสีดำอันใหญ่ที่เราไม่สามารถจะมองข้ามไปได้จริงๆรับมันไม่ได้จริงๆอ่ะก็แปลว่าไม่เหมาะกับเราก็แค่นั้นก็จบไม่เป็นไรค่ะไม่ผิด
ครับ ก็เลิกได้ ครับ ใช่ คือ